เวลาที่คนอื่นถ่มน้ำลายลงพื้น คำถามของผมก็คือ ผมมีความจำเป็น อะไรที่จะต้องก้มไปดมน้ำลายของคนอื่น ผมต้องข้ามมันไป ผู้ที่มีสติปัญญาเขาเลือกที่จะเงียบ เขาเห็นแล้วเขาก็รู้ตัวเองว่าฉันรู้เรื่องเขานิดเดียวฉันจะไปพูดอะไรได้ คนที่ไม่รู้จริงย่อมเสียงดังกว่า